เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด แล้วก็บริการดีที่สุดทำใจเจ๊งไว้ด้วยนะคะบูมอะถ้าบูมเสียเงินตรงนี้ไปอะบูมไม่เสียดายแต่ถ้าไม่ได้ทำอะมันจะเสียใจ ค่ะชื่อบูมนะคะยุทธภูมิแก้วเข้มค่ะตอนนี้ก็ทำเป็นเจ้าของเพจเทยกะทะนะคะแล้วก็มีร้านหมูกระทะค่ะชื่อว่าเทยกะทะค่ะบูมพูดตรงๆว่าบูมอะ ชีวิตเปลี่ยนเพราะ เลี้ยงหมาจรจัด แล้วบูมไปรู้ชีวิตหมาจรจัดจริงๆอะ
อ่า
ชีวิตหมาจรจัดน่าสงสารเลยพี่ทำตัวไม่น่ารักก็ไม่ได้กินข้าวอดข้าวเรารู้สึกว่าถ้าสมมติเราจะไปเจอหมาจรจัดอะ คือบูมเก็บมาเลี้ยงไม่ได้ทุกตัวด้วยตัวเองแน่นอนค่ะคือบูมก็ทำเท่าที่บูมไหวแต่ว่าบูมรู้สึกว่าบูมติดอาหารหมาไปอะอย่างน้อยอะเราให้เขาอิ่มสักมื้อนึงมันก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้บูมก็พอเริ่มจากหมาจรจัดกลายเป็นไปช่วยหมาที่โดนทารุณกรรมละ
อ่า อืม
มันมีเคสหนึ่งชื่อแป๊บซี่ค่ะเป็นหมาที่ โดนบังคับขอทานคือคาบขันตั้งแต่4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มใช่ก็ไปรับมาปุ๊บทีเนี้ยโอ้โหอีแป๊บซี่นี่คือเป็นหมาที่แบบเก็บกดมาทั้งชีวิตของเขาอะจากที่มันคาบขันจนปัจจุบันเนี้ยมันเป็นหมาทำลายล้าง มันคือเป็นหมาที่ alert ดื้อแบบสุดๆไปเลยอะ ไปไปมาๆเสร็จปุ๊บก็มีตัวที่สองแล้วใช่ไหมคะ มี3 4งอกมาจะหาบ้านให้สรุปจบที่บ้านพ่อคือขับรถเอาไปส่งพ่อที่ต่างจังหวัดคือทั้งหมดเนี่ยที่บูมช่วยมาทั้งหมดตอนนี้คือ15ชีวิตใช่
เก็บ อ่า อย่างนี้มีพอเราทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ออกมาแล้วมันมีคน inbox เข้ามาเรื่องพวกนี้เยอะไหม
วันละร้อย วันละร้อยข้อความทุกวันแต่บูมต้องใจแข็งคือทุกเคสอะเอาตรงๆบูมอยากช่วยมากทุกเคสแต่ด้วยความที่บูมใช้เงินส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์บูมไม่เคยเปิดรับบริจาคคือหนูไม่อยากรับบริจาคนะมีแต่คนบอกว่าบูมเปิดรับบริจาค
ทุกวัน
พี่อยากมีส่วนร่วมบูมก็เลยบอกว่าถ้าจะมีส่วนร่วมกับหนูอะ พี่อะ ไปซื้อสินค้าที่เขาจ้างบูมรีวิวดีกว่า มันจะได้เป็นการที่แบบว่าช่วยหนูทางนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอาเงินตรงนั้นค่ะมาเฉลี่ยแล้วก็แบ่งไปช่วยหมาช่วยแมวทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำสม่ำเสมอค่ะไม่ได้สักๆแต่ทำแบบว่าอุ๊ยทำอุ๊ยได้ภาพเอาหน้าแต่ตอนนั้นไม่น่าจะได้บุญนะพี่เพราะว่าใจเราคืออยากได้หน้าอยากได้ยอดไลค์สรุปไม่ได้เลยยอดไลค์ แต่กลับกลายเป็นคลิปที่แบบหนูทำด้วยใจคนกดไลค์กูแสนกว่าอย่างเงี้ยแต่นั่นคือทำด้วยใจจริงๆแล้วได้บุญจริงๆด้วยพี่แบบนั้นอะไรเงี้ย
เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อยารักษาโรค
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตื่นมาปุ๊บแล้ว เฮ้ยมันเป็นตัวหนูว่ะ
อ่า
หนูก็เลยอยากถ่ายมากขึ้นเช่นการไปช่วยคนการไปช่วยหมาอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาที่เรื่องของเพจเรื่องของคอนเทนต์นิดนึงเนาะมันก็ยังนิยามไม่ได้หรือว่า
ค่ะ จริงๆนิยามได้แล้วค่ะคือนิยามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็จริงใจกับลูกเพจให้ได้มากที่สุดเหมือนคนมีส่วนร่วมกับหนูเยอะมาก หนูคิดว่ามันอยู่ที่หนูจริงใจกับเขาด้วยแล้วมันพร้อมด้วยความที่เราจริงใจกับเขาไปตั้งแต่แรกอะค่ะมันก็เลยทำให้หนูไม่อึดอัดตอนนี้คอนเทนต์ของหนูอะคือจริงๆแล้วหนูเป็นคล้ายๆตัวแทนของหมู่บ้านหมู่บ้านในที่นี้คือบ้านที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ่า
หนูพาทุกคนไปสถานที่ต่างๆที่พาหมาพาแมวเข้าได้ทั้งหมด คือเข้ามาเนี่ยจะเห็นเป็นที่นอนนี่เลยหมูท้านอนนี่เปล่าฮะชอบไหมชอบไหม
ความเป็น influencer เป็นคนทำคอนเทนต์เป็น youtuber อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เราเป็นไหมว่าการพอมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยเราเหมือนว่าเรามองอะไรก็เป็นคอนเทนต์เราคิดอะไรอย่างเงี้ยไปตลอดเวลา
ถูกค่ะ
แบบเป็นไหม
เป็น
อืม
คือทุกอย่างของหนูเป็นคอนเทนต์หมดแต่ จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ใช่ feel แบบประดิษฐ์ประดอยจ๋าหนูขายความ real พี่ขายความ real ขายเป็นตัวเอง คือเวลาที่แบบเจอจังหวะนรกอะไรอย่างเงี้ยเจอจังหวะแบบว่าตลกตลกหนูบอกว่าหนูให้ตัดต่อค่ะ ตัดตรงนี้ใส่ real ๆนี่แหละสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คนชอบคนบอกว่า real ดีว่ะคือมันเป็นความ real ตรงที่แบบหมาดื้อเราด่าหมา
อ่าอ่า
เป๊ปซี่ แม่ขอมือหน่อยอ่ะแม่กราบแล้วลูก
หนูเป็นคนที่โฟกัสปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยหนูมีความสุขหนูไม่เอาอดีตเมื่อวานเนี่ยมาให้วันนี้มันทุกข์ไม่เอาอนาคตมากดดันให้มันเหนื่อยทุกคนมีแต่คนเตือนหนูเลยร้านหมูกระทะที่หนูกำลังทำเนี่ยเจ๊งนะมึงเจ๊งนะมึงหนูบอกว่าเจ๊งไม่เป็นไรอย่างน้อยกูได้ทำแต่หนูรู้สึกว่า
อ่า
มันใช่มันชอบหนูเป็นคนไม่รอโอกาส โอกาสเข้ามาแล้วแล้วจังหวะดีมากไปได้ที่ดีด้วยมีที่จอดรถด้วยเจ้าของดีด้วยราคาสมเหตุสมผลในการเช่าด้วยและอยู่ใจกลางเมืองด้วยอยู่รัชดา36มันลงตัวทุกอย่างแล้วหนูไม่รอเลยหนูไม่รอเลยคือตอนนี้ต่อให้เปิดเป็นกินไม่ได้อย่างเงี้ยหนูก็จะทำเป็นพวกกล่องสุ่มหมูกระทะหรือว่าทำอะไรแบบว่าเอ้ยที่ตัวเองอยากทำจริงๆก็ดีจริงอะหมูดีจริงเพราะหนูเป็นคนเลือกหมูเองผักก็ดีจริงเพราะหนูเป็นคนเลือกผักเองน้ำซุปก็ดีจริงเพราะหนูเป็นคนคุมลูกน้องแล้วหนูก็ชิมเองทุกวันอย่างเงี้ยแล้วหนูจะ
อ่า
present ได้ดีมากว่าหมูกระทะหนูอร่อย ร้านนี้เป็นร้านที่บูมตั้งใจมากๆมากๆจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านหมูกระทะหนูประสบการณ์ศูนย์ แต่โชคดีที่มีที่ปรึกษาที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบเขาแบบว่าเฮ้ยบูมเอาอันนี้ดีไหมเอานั้นดีไหมแล้วหนูเป็นคนฟัง หมายถึงว่าไม่ได้เอาตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลัก
อ่า
ฟังคนอื่น มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ save เงินได้จริงๆด้วยตรงนี้ save เงินได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็แต่งร้านเป็นแบบว่า ก็ถือว่าใหญ่นะคะเพราะ50-60โต๊ะก็ถือว่าร้านใหญ่เลยเนี่ยที่จอดรถก็20คันอะไรเงี้ยแล้วโอกาสเหมาะเจาะทุกอย่างเลยอะพี่คือหนูมีฐานแฟนคลับหนูมีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่คอย support หนูแต่คือหนึ่งคือสิ่งที่เราคิดว่าของเราออกมาดีอะคือหนึ่งคือ หนูด้วยความที่มันชอบอะพี่หนูจะใส่ใจทุกรายละเอียดในการทำทุกอย่างเลย ไม่ใช่แบบว่าไปอยู่หน้างานแล้วสั่งลูกน้องสั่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 งไม่คือหนูจะลงมือเองก่อน
อ่า ติดตามหมูร้านหมูกระทะจะ มีแผนเมื่อไหร่ยังไง
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอยู่ที่รัชดา36ค่ะหรือว่าสั่ง Delivery ก็ได้นะคะแต่ว่า ยังไม่ได้ไปดีลกับเจ้าไหนเลยค่ะแต่ขอแค่อยากให้ติดตามนะคะหมูบูมสดจริงๆแล้วก็อาหารทะเลก็สดทุกอย่างสดหมดค่ะต้นทุน ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะคือเราขอทำดีที่สุดค่ะคือติดตามทางเพจเทยกะทะนะคะแล้วก็ Instagram นะคะ boom_ นะกันค่ะแล้วก็ TikTok ค่ะบูมกันนะคะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวยุทธภูมิแก้วเข้มค่ะแล้วก็คือสามารถดูทุกคอนเทนต์ได้หมดเลยก็อยากจะให้แม่ๆนะคะคอย support ไปอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณแม่ๆมากๆเลยค่ะ